สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งจะพามาชมรถรุ่นตัว Space Cab Highlander แอ ล ดี เอ นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะขายดีมากๆเลย คันที่จอดอยู่ข้างหน้าหนึ่งเนี้ยค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีให้คุณลูกค้าเลือกก็จะมีสีขาวธรรมดาราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท และก็ถ้าเป็นสีลูไซส์นะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีสีอื่นด้วยนะคะ ก็จะมีสีเทาดำนะคะ สีส้ม สีดำ แล้วก็สีเทาโอเพกนะคะ หรือว่าสีเทาดำนั่นเองค่ะ อ่ะ รุ่นนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นจะมีสองรุ่นก็คือ แอ ล ดี เอ กับตัว Z นะคะอันนู้นคันสีขาวคันนู้นจะเป็นเกรด Z แต่เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะพาชมเจ้าตัว แอ ล ดี เอ ก่อน รถก็นะคะเป็น อีซูซุนะคะ เสียงอ่าก็ท่อแรงนะคะ <laughs> ไม่ทราบว่าลูกค้าจะได้ยินเสียงไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้กันนะคะ ต้องบอกว่าคุณลูกค้านะคะ ออกรถตัวรุ่น แอล ดี เอ ตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงเนี่ย ไฟข้างหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ไฟข้างหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ที่มีไฟ daylight นะคะ อยู่ในโคมสวยงามแบบนี้ แล้วก็หลอดไฟนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะคะ เรียกง่ายๆว่าหน้าตาตัวเนี้ยจะเหมือนกันกับตัวท็อปเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ two-tone ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็จะออกเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ คู่กันกับเจ้าตัวไฟตัดหมอกมาให้เราใช้งานนะคะ เวลาที่ฝนตกหมอกลงนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ให้เราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าหนาวนะคะ หมอกลงจัดๆนะคะ นี่เลย อันนี้ด้านหน้าของเขานะคะ มาดูตัวล้อ ตัวล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กของตัวเกรด แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ ขนาดซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายล้อแม็กที่มาจากโรงงานนะคะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการความสวยงามนะคะ ความโฉบเฉี่ยวเพิ่มเติมในการเปลี่ยนแปลงตัวล้อแม็กนะคะ อยากให้สวยงามเพิ่มยิ่งขึ้นก็สามารถบอกหนึ่งได้นะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะมาอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ เวลาที่เราเปิด แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวมือจับนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรให้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่กันรอยให้กับคุณลูกค้า ตัว Highlander นะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้คุณลูกค้านะคะ การออกแบบมาก็สวยงามนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับนะคะที่ปรับกระจกนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยอ่ามันไม่ถึงล็อกอะค่ะ มันก็เลยปรับไม่ได้ก็มีนะคะ เวลาที่จะปรับนะคะ เราก็ดูว่าจะไปทางซ้ายหรือว่าขวานะคะ ตามทิศทางเลยค่ะ แล้วคุณลูกค้าก็หมุนนะคะ หมุนตรงนี้ค่ะ หมุนแบบที่หนึ่งหมุนนะคะ มันก็จะไปตามทิศทางนะคะ ที่ที่เราปรับตามระดับสายตาของลูกค้าแต่ละท่านเนาะ เวลาที่ขึ้นรถนะคะ ก็มีการปรับปรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอ่าเนี่ยค่ะอึ๊บ <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัวเอียงนะคะ ว่าเราอ่ะจะอยากที่จะได้ประมาณกี่องศาอะไรเงี้ยนะคะ ให้ให้สมดุลกับพุงของเรานะคะ <laughs> ตรงนี้ค่ะ แล้วเวลาจะเลื่อนนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเมนนวลนะคะ คุณลูกค้าก็ขยับนะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะคะ ตัวพวงมาลัยของตัวเกรด แอล ดี เอ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้จับได้กระชับมือนะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยมาให้เรานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานสัมพันธ์กันกับหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วที่มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแอร์แบบปรับอุณหภูมินะคะ ด้วยการหมุนมือของเรานะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะก็ช่วงชักของเกียร์นะคะ ก็สั้นนะคะ เข้าเกียร์ได้ง่าย เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนะคะ คุณลูกค้าดึงวงแหวนขึ้นนะคะ แล้วก็ผลักไปซ้ายสุดดันขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะคะ จะมีสัญญาณเสียงดังตีดตีดตีดนะคะ แล้วก็ตรงหน้าจอนะคะ เขาก็จะแสดงผลนะคะ ทางด้านหลังว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่ไหมนะคะ เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยที่เราจะถอยรถเข้าซองต่างๆนะคะ ก็จะมองเห็นได้เลยนะคะสำหรับมีกล้องมองหลังให้เราตั้งแต่รุ่น แอล ดี เอ เลยนะคะ ในเรื่องของเบาะที่นั่ง เดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึง <laughs> เบาะที่นั่งนะคะ รุ่นตัว แอล ดี เอ ทั้งแคปและสี่ประตูนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะเนี่ยค่ะ เบาะผ้าเดินด้ายสีขาวนะคะ นี่เลย ใหญ่นะคะที่นั่งใหญ่ทุกทั้งสองทั้งที่นั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะคะ นั่งได้แบบว่าสบายเลยค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาชมก็สามารถที่จะมาลองนั่งดูได้ แล้วก็รถของเราเป็นตัวแคปสามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศานะคะเนี่ยค่ะ กางให้ดูทำให้เราแบบว่าสามารถที่จะขึ้นลงได้ง่าย หรือว่าสะดวกในการที่จะจับของได้ง่ายได้เลยนะคะสำหรับทางด้านหลัง ตรงนี้นี่เรายังไม่ได้ใส่ตัวเบาะแคปให้คุณลูกค้านะคะ ชุดเครื่องมือแม่แรงค่ะ อยู่ใต้เบาะด้านหลังทางขวานะคะสำหรับที่นั่งด้านคนขับตรงนี้ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงของเจ้าตัวแคปจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัวสี่ประตูก็คือลูกค้าต้องดึงเบาะนะคะ ปรับลงจะอยู่ทางด้านหลังประมาณด้าน ด้านด้านของผู้โดยสารนะคะที่นั่งนะคะ จะไม่ได้อยู่ทางด้านล่างเขาจะเปลี่ยนที่นั่งไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว L D A นะคะ นี่เลยสำหรับใครที่กำลังเล็งๆอยู่ว่าเอ้ยจะเอารุ่นตัวนี้ดีไหมนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็ส่วนลดจะเยอะกว่าเพื่อน ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ที่เวลาที่เราบรรทุกทางด้านหลังนะคะ ใส่ของด้านหลังกระบะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยทำให้ด้านหน้าเชิดก็สามารถปรับตรงปุ่มที่หนึ่งได้บอกไปนะคะ เป็นตัวปรับไฟอัตโนมัตินะคะ โดยมีสี่ระดับให้ปรับนี่ค่ะที่หนึ่งบอกนะคะว่าตัวเริ่มต้น L D A ก็มีกล้องมองหลังให้แล้วค่ะ แล้วก็บันไดท้ายนะคะที่กันชนท้ายนะคะ ที่มีการขึ้นลงนะคะแบบสองสเต็ปออกแบบมานะคะก้าวเหยียบปุ๊บแล้วขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ก้าวขึ้นนะคะทำให้ขึ้นลงได้ง่าย แล้วก็ออกแบบมาให้มีความลู่ลมให้ประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นี่เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็เจ้าตัว L D A นะคะ ระบบความปลอดภัยก็จะมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เพิ่มแรงเบรก บี เอ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เนี่ยก็คือมีให้ในรุ่นของตัว L D A แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ราคาอ่าย่อมเยาเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ดาวน้อยนะคะ ผ่อนสบายๆได้เลย ถ้าคุณลูกค้าสนใจรุ่นนี้ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นมากับหนึ่งได้เลย ใช้เงินหลักหมื่นก็สามารถออกได้แล้วออกได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้าหากว่าใครติดอะไรยังไงก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรหนึ่งเบอร์เดิมค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากเข้ามาชมรถที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมของหนึ่งติดอยู่ที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ถ้าจะเข้ามาก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะโชว์รูมของเราสำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายอัปเดตตัวรถอีซูซุให้ชมเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ